พ่อแม่ทุโคนมันก็ไลลงพดพ่อแม่ก่อเเจ้าย่า่นให้บมผมเห็จังไไเเสียหลายอกบอกที่ที่เหลายคนแน่ ตายาส่เหม็นเมน่งเ็นุดยาเลยนคเมนเห็นุ่มไเอกๆเยน่าไปใช้เรเอาอยู่ได้นีเลยแบบยางลน่นยางพาราลูกน่นยางพาราครับมันแทนในผมเหลือร่อนยางหนายางไรลนมากระทบผมผมเห็นยางบได้ในหผมไี่ทีทกินของผมส่วนยางเสียหายเยอะไหมครับ ประมาณประมาณทั้งหมดนป่นซิปลารเหรอใช่แต e ่ยางเสียนี่ซิว่ายนะครับนี่ตาเปลี่นนี่ไม่ฮะไม่ไม่ไม่เห็นเขาบำบัดอะไรเลยมันก็จะมีบ่ออยู่ค่ะบ่อประมาณสี네่บ่อแต่ว่ามันก็จะล้นล้นล้นออกมาปกติก่อนก่อนที่เขาจะสร้างโรงงานเขาบอกว่าเขาจะบําบัดรีไซเคิลเข้าไปทํางานน้ำอ่ะรีไซเคิลเข้าไปที่โรงงานของเขาแต่ไม่เห็นเข้าเข้าึ้นไปเลยไม่มีการส่งน้ําที่เสียนั้นเข้าไปเลย ก็แสดงว่ามันมันมัน,มน,มนบาดไม่ได้มันก็ปล่อยทิ้งออกมาเลย <c oughs> ไปด้วยใช่ไหมมันก็เป็นน้นหอนอ้อนอไลงไป หลายๆคนทางที่เดือดร้อนจริงก็ไม่ได้อยู่ด้วยโอ้ยไปไปยุ่งอะไรมันกับพ่อโยแล้วพ่อโยไก่มันโดนเต็มๆดำดงควันเยอะๆน่าเลยบุคลากี่โอีที่ไดนไปหน้าอยู่ดีที่ไหนไปกรตโดดครับกินที่มันส่งกินไปรบกวนไอ้ชาวบ้านของชาวบ้านที่มันกินกินเหม็นน้ำเสียครับทางสกลก็หาลือกันแล้วว่าจะทำไอ้บ่อบำบัด ไม่ให้ไปลงไปที่ของคุณพ่อสมัยไปรบกวนของคนอื่นบ้างนะแล้วกินที่มันมีกินบางท่านก็บอกว่ามีกินเหม็นไหมก็คิดว่าจะหาอะไรละ่ะหาท่อมาต่อให้มันขึ้นไปสูงๆแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ก็ยังยัง,ย,งยังไม่รู้ยัง ให้ดูทุนก่อนเพราะอะไรครับเพราะไม่มีทุนทุนกันง่ายๆยางที่ซื้อมานี่เอามากองไว้นี้ขายมันก็ได้ราคาของตรงไปนี่มันมันมียางอยู่ที่กองไปดูหรือยังไปดูแล้วครับผมนั่นแหละเขาออกไปที่เขาน้ำฉีดลงนั้นใช่ไหมครับครับโอ้ทำไมไมมีกิ่นออกมา กินน้ำกรดหรือเปล่าครับท่านประธานกินน้ำกรดครับอ๋อครับ